โอเคก็กราบสวัสดีคนดูทุกคนเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง pmail นะครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox กันเหมือนเดิมทุกคนกับ map arise crossover นะครับผมก็สำหรับ Arise part ที่ทุกคนพี่จะมาทำตามคำขอคนดูนะครับผมที่ขอพี่เข้ามาก็เยอะพอสมควรเลยนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของเจ้าตัวปราสาท dungeon นะซึ่งพี่ทำล่าสุดเนี่ยตั้งแต่ EP นี้เลยทุกคนครับนี่เลย175เนาะพี่ก็ยังไม่ได้ทำต่อเลยนะครับเพราะว่าพี่เนี่ยฟาร์มหลายเกมมากๆนะช่วงนี้ก็สำหรับ EP เนี่ยพี่จะควบไปทั้ง2เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นชั้นที่200เนาะหลายๆคนเนี่ยดูในไลฟ์สดพี่เนี่ยน่าจะเห็นแล้วพี่ไปถึงแล้วนะครับก็พี่จะเริ่มตั้งแต่ชั้น200แล้วก็ไปถึงชั้น225เลยเห็นเขาบอกว่าชั้น225เนี่ยมีบอสใหม่ด้วยนะเห็นน้องทักมาบอกว่าเป็นเจ้าตัวลูฟี่ป่ะอันนี้พี่ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวพี่ต้องไปดูด้วยตัวเองนะครับว่าใช่จริงหรือเปล่านะถ้าเป็นลูฟี่เนี่ยเท่มากนะทุกคนพี่ว่าแต่ไม่รู้ว่าจะโหดที่สุดหรือเปล่านะครับต้องเอามาพิสูจน์กันด้วยเนาะก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมพี่จะไปลุยปราสาท dungeon ชั้นที่225นะทุกคนก่อนที่จะไปชมคลิปก็เหมือนเดิมครับฝากทุกคนเนี่ยช่วยกันกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพี่ด้วยนะครับผมแต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันครับเหมือนเดิมเลยเดี๋ยวเรามาดูของก่อนนะครับว่า EP เนี่ยพี่เตรียมอะไรไปบ้างพี่ต้องบอกก่อนนะครับว่าช่วงหลังๆเนี่ยพี่ฟาร์มน้อยมากนะสำหรับ arise crossover นะครับเพราะว่าพี่เล่นหลาย map อย่างที่พี่บอกเนาะในเรื่องของฉายาครับพี่จะใช้เจ้าตัวนี้เลยของชั้นที่200นะครับนี่จะเป็นฉายานี้นะที่พี่ได้มานะครับผมมันก็จะบวกในเรื่องของเจ้าตัว Shadow Level นะครับกับเจ้าตัว Weapon Damage เนาะประมาณนี้เลยทุกคนครับแล้วก็ rank ตัวละครหลักนะครับก็จะเป็น rank ที่ดีที่สุดของปัจจุบันแล้วก็จะเป็น UR บวกนะทุกคนอ่ะ rank นี้เลยนะครับผมส่วน relic ครับ relic พี่จะใช้เป็นเซตนี้เลยทุกคนครับเป็นเซตเพิ่มเลเวลเงาเนาะเซตที่ดีที่สุดที่พี่มีจะเป็นเซตนี้เลยครับผมอ่ะก็จะมีตัวได้ตัวนี้เนาะจากอีเวนต์ฮาโลวีนนะครับพวกนี้จากอีเวนต์ฮาโลวีนหมดเลยนะอันนี้ชั้น200ชั้น100อ่ะก็ไล่ตามเอานะครับทุกคนอันไหนที่ไม่รู้เนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้นะเดี๋ยวพี่มาทำคลิปแยกให้นะครับ relic แต่ละอันเนาะอ่ะ relic ที่พี่จะใช้เนี่ยทั้งหมด10อันก็จะมีตามนี้เลยครับผมอันนี้ยังไม่ใช่ relic ที่ดีที่สุดนะเพราะว่าพี่ก็ยังไม่อัพสุดเหมือนกันแต่ละอันเนี่ยยังเป็น GM ก็ยังมีเลยทุกคนครับยังไม่ใช่ GM บวกเลยนะก็จะมีประมาณนี้พี่คิดว่าน่าจะผ่านนะครับสำหรับเจ้าตัว relic เซตนี้เนาะอันต่อไปครับผมจะเป็นเซตดาบเนาะดาบเนี่ยก็จะเป็นดาบค้อนห้าวเทียนนะ <laughs> พี่ขอเรียกว่าค้อนห้าวเทียนนะพี่ติดปากเรียกนะครับผมจากเจ้าตัว Battle Pass นะครับเป็น rank R บวกเนาะส่วน gem ที่พี่ใส่มานะครับพี่ใส่ stat ตามนี้เลยทุกคนครับจะเป็น gem ใหม่เนาะที่เป็นระดับ mythic นะทั้งหมด6เม็ดเลยทุกคน ใครไม่มีของเนี่ยอย่าไปหาทำนะทุกคน6เม็ดนี้พี่บอกเลยว่าใช้ของเยอะมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัว ticket เนาะแล้วก็พวก Legendary Core ป่ะ Rare Core Epic Core เนี่ยโอ้โหใช้เยอะมากครับ6เม็ดนี่ <laughs> พี่บอกเลยใครไม่มีของอย่าไปหาทำนะครับใส่แค่เม็ด2เม็ดก็ได้นะแล้วไปแยกใส่อันอื่นเอานะก็6เม็ดเนี่ยก็จะบวกในเรื่องของ Shadow Power มาอีก150ครับแล้วก็ Weapon Mastery นะครับอีก150อันนี้ก็จะแรงเหมือนกันนะทุกคนอย่างต่อไปในเรื่องไอเทมครับไอเทมพี่จะใช้ตัวน้ำยา boost 2อันเหมือนเดิมนะครับหลักๆเนาะก็จะมี Shadow Potion นะครับกับ Weapon Potion 2อันหลักๆตัวนี้เลยแล้วก็อันต่อไปครับจะเป็นในเรื่องของ Stat Player Stat Player เนี่ยพี่ยังเล่นเป็นสายเงาเหมือนเดิมนะตามนี้เลยครับอาจจะมี Shadow Power เนาะ660นะครับแล้วก็ Shadow Agility ครับ280เนาะแล้วก็ Shadow Lag นะครับผมหรือว่า Shadow ระยะนั่นเอง380เนาะก็จะมี Speed Player ครับ 120 ประมาณนี้เลยครับที่พี่จะใช้เนาะในเรื่องของเจ้าตัว talent ครับทุกคนครับพี่จะใช้เป็นในเรื่องของ Shadow Damage นะครับล้วนเลยนะสาย 2 นี่นะก็จะมีอันไหนที่เพิ่ม relic เนี่ยพี่จะแยกไปใส่ relic นะครับเพราะว่ามันคุ้มกว่าเนาะอ่ะอย่างไอ้300เนี่ยไปใส่เป็นเซต relic นะครับแล้วก็จะมีอีกเซตหนึ่งก็จะเป็น 675 อันนี้ก็จะไปใส่เซต relic เหมือนกันครับเห็นหลายคนเนี่ยถามในเรื่องของเจ้าตัว talent มาเยอะมากๆนะครับว่าทำไมพี่ไม่เอาสล็อตเงาพี่ต้องบอกก่อนนะครับสล็อตเงาเนี่ยเราเอามาก็จริงเนาะใส่เงาได้เพิ่ม3ตัวแต่ว่า damage จะน้อยกว่าเจ้าตัว relic นะอันนี้พี่ต้องย้ำก่อนนะครับก็สำหรับในเรื่องของ talent ใส่ไปตามนี้เลยใครที่จะเล่นตามพี่ก็ใส่ได้นะครับประมาณนี้เนาะไปถึงตัวทำ damage หลักของพี่ครับก็จะเป็นในเรื่องของเงานั่นเองนี่เลยเงาเนี่ยช่วงหลังๆเนี่ยอย่างที่พี่ได้บอกไปนะฟาร์มน้อยมากนะครับ <laughs> เงาจะมีเซตนี้เลยทุกคนครับอ่ะเจ้าตัว R บวกตัวนี้ได้จากการแลกมานะของ Battle Pass เนาะอันนี้ก็ได้จากการแลกมาครับอ่ะ3ตัวนี้ <laughs> ได้จากแลก Battle Pass มาล้วนเลย แล้วก็พี่ไปลงเจ้าตัวอินนะครับอินของฮาโลวีนเนาะเนี่ยก็ได้มาเพิ่มประมาณนี้เลยครับแต่ถามว่า patch นี้เนี่ยสามารถทำ R บวกได้ไหมเราสามารถเอา R 6 ตัวแบบเนี้ยไปรวมเป็น R บวกได้นะแต่พี่ยังไม่ได้ฟาร์มครับพี่จะใช้เป็นเซตนี้ก่อนแล้วกันหลักๆเลยนะครับผมนี่เลย damage ที่พี่จะใช้ทั้งหมดเลยนะที่พี่จะไปลงนะครับไม่รู้ว่าจะถึง225หรือเปล่าแต่พี่ภาวนาให้มันถึงนะเพราะว่า damage ก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเดี๋ยวเราไป test damage DPS กันก่อนทุกคนครับว่าของพี่เนี่ยอยู่ประมาณเท่าไหร่เนาะเผื่อน้องหลายคนเนี่ยอยากลงตามจะได้รู้ว่า damage DPS ประมาณนี้สามารถไปถึงได้หรือเปล่าเนาะสังเกตกันครับพี่จะตีด้วยนะแล้วก็เอาเงาซัดไปเลยครับ เดี๋ยวเรามาสังเกต damage DPS มุมขวากันนะครับทุกคนตอนนี้พี่เห็นอยู่ประมาณ500บวกๆนะ500เท่าไหร่เนี่ย530ป่ะทุกคนก็รวมๆเลยทุกคนประมาณ550 QAVG นะ <laughs> QAVG นะทุกคนซึ่งเป็นค่าที่เยอะมากๆนะก็ประมาณนี้เลยครับโอเคครับทุกคนเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับสำหรับเจ้าตัวปราสาท dungeon ชั้นที่200ถึง225นะครับผม
และสำหรับใครที่อยากฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาในการปล่อยบอทวันนี้พี่ขอเสนอแอปพลิเคชัน UG Phone แค่มือถือเครื่องเดียวของเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถฟาร์มได้หลายเกมนะครับฟาร์มได้ทั้งวันทั้งคืนเลยถึงแม้เพื่อนๆเนี่ยจะปิดมือถือไปแล้วปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วตัวเกมก็ยังฟาร์มให้อยู่ หลังจากที่ดาวน์โหลดเสร็จสิ้นนะครับล็อกอินอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็ใส่โค้ดนี่เลย PPP 123เพื่อนๆจะได้รับเพชรฟรีเพื่อไปทดลองใช้ก่อนนะครับใครที่ไม่ค่อยมีเวลาว่างอยากฟาร์มเกมแบบตลอด 24 ชั่วโมงก็แอปนี้เลย UG Phone ลิงก์อยู่ใต้ description
มาครับเดี๋ยวพี่เข้าไปเลยทุกคนครับพี่จะขอเริ่มตั้งแต่ชั้นที่200ไปเลยนะทุกคนครับนี่เป็นชั้นนี้เนาะเพราะว่าน้องหลายคนเนี่ยอาจจะไม่ได้ดูช่วงที่พี่ไลฟ์สดเนาะพี่ไลฟ์สดเนี่ยปีนชั้น200มาให้ดูแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่เคยถ่ายคลิปมาให้ดูเนาะเดี๋ยวพี่ลงตั้งแต่ชั้น200ให้ดูแล้วกัน ว่าน้องหลายคนเนี่ยอาจจะยังดันไม่ถึงเนาะจะได้รู้ด้วยว่าชั้น200เนี่ยมีตัวอะไรบ้างแล้วก็ได้อะไรบ้างนะครับ นี่เลยอันนี้จะเป็นชั้น200พี่แนะนำให้มาดันนะพี่บอกเลยว่ามีของดีอยู่นะครับ มาขออนุญาตเปิด auto ครับนี่ auto attack ลุย ปรับ ทุกคนพี่ขอเปิดในเรื่องของเจ้าตัว damage ก่อนนะครับนี่เลยชั้น200เนี่ยจะเป็นบอสคิงตัวนี้นะครับทุกคนนี่บอสคิงตัวนี้เลยแล้วก็บอสคิงเนี่ยจะได้ในเรื่องของ relic ตัวนี้นะนี่เป็น relic เจ้าตัวหัวกะโหลกที่เป็นระดับ mythic ครับนี่ถ้าทำ rank GM บวกได้ทุกคนดูดิ damage ขึ้นมาเยอะมากนะพี่แนะนำนะครับเจ้าตัวนี้ แล้วก็ฉายาที่พี่ใช้อยู่นะจะเป็นฉายานี้เลยสำหรับชั้น200มีประมาณนี้ครับทุกคนเดี๋ยวพี่ขออนุญาตผ่านไปเลยเนาะเดี๋ยว EP นี้เราจะไปหา225กันครับ ตอนนี้พี่ยังไม่กดคูณ4นะพี่ขออนุญาตตีไปเรื่อยก่อนถ้ามันจุ่มเนี่ยพี่ถึงจะกดนะครับสำหรับเจ้าตัวคูณ4ด้านขวาบนนี่นะ ไป มาดูกันว่าเราจะถึงหรือเปล่านะครับพี่คิดว่าน่าจะถึงนะ ฟาร์มมาสักระยะหนึ่งละ ปึ๊บ นี่ โอ้ยพี่ลืมเปิดน้ำยาเอาเพชรมาทุกคนขออนุญาตเปิดน้ำยาเอาเพชรก่อน นี่เอาเงินกับเพชรครับ มันจะได้แบบว่าได้คุ้มๆไปเลยนะ ไป ตอนนี้ยัง one shot อยู่นะครับ216เข้า217เลือดเนี่ยดูยังไม่ได้นะเลือดมอนดูยังไม่ได้เพราะว่ามันยังไม่จุ่มครับทุกคน คือถ้ายังไม่จุ่มเนี่ยไม่สามารถดูเลือดมอนได้เนาะอันนี้ก็วัดจาก damage DPS ของพี่แล้วกันเนาะ ประมาณนี้เลยครับ ยัง one shot อยู่ครับ212โอ้เอาว่ะ ทุกคน one shot ยาวๆเลยอะถ้าทีมที่ดีที่สุดเนี่ยต้องเป็นเจ้าตัวอีกริดนะครับ rank R บวกทั้งหมดเนาะ แต่ตอนนี้นะครับพี่ก็มีทีมประมาณนี้แหละไม่ได้ค่อยได้ฟาร์ม215ครับ เริ่มมีติ๊กๆนะ215อ่ะก็ยัง one shot ได้อยู่ครับ216 217ไปด้วยความเร็วแสงครับ โอเค218ครับ ยาวๆโอ้สบายปะนี่219อ่ะ219เริ่ม2ติ๊กครับทุกคน220ครับโอเค220เนี่ยเริ่มค้างนะเริ่มมีอาการค้างให้เห็นนะครับ221โอเคเริ่มเกาะเป็นกลุ่มเป็นก้อนครับถ้าเกาะเป็นกลุ่มเป็นก้อนเนี่ยพี่ขออนุญาตกดคูณ4ไปเลยนะทุกคนจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับ แล้วก็ปิดในเรื่องของ Shadow General ลงเนาะจะได้ไปตีตัวเดียวแบบนี้นี่จะได้ไวหน่อยนะครับนี่เลย นี่คือคูณ4แล้วครับผมเวลาที่เหลือเนี่ยก็คือโอ้เท่าไหร่นี่3 ชั่วโมงอ๋อเดี๋ยวนี้มันรวมให้เลยเหรอทุกคน พี่เพิ่งรู้ว่านี่ในอัปเดตก็คือถ้าสมมุติเราเริ่มจากชั้นไหนเนี่ยมันจะรวมเวลามาให้เลยครับอู้อันนี้ดีนะ พี่มองว่าดีมากนะครับอันนี้ <laughs> พี่เพิ่งเห็น ก็คือพี่เริ่มจากชั้น200ใช่ไหมที่ต้นเกมที่พี่เริ่มมาก็คือมันจะรวม เวลาทั้งหมดที่เริ่มมาตั้งแต่ชั้น1จนถึงชั้น200ครับก็หมายความว่าเนี่ยพี่มี3 ชั่วโมงกว่า <laughs> ว้าว ใครที่เป็นสายแบบว่าดันหอเนี่ยถูกใจสิ่งนี้นะพี่ว่า สายดัน top board สายดันกระดานอะไรพวกนี้ทุกคนอันนี้น่าจะถูกใจเขานะครับ โอ้อันนี้ถึง225แล้วทุกคนพี่ลืมดูเลยเป็นลูฟี่จริงๆครับนี่ไง ลูฟี่ครับทุกคน แล้วก็เราจะได้ฉายาด้วยปะ เอาว่ะอันนี้เป็นลูฟี่ครับพี่ขออนุญาตโซยไปก่อนนะ ปึ๊บโอ้สกัดอะไรไม่ได้ด้วยไม่ได้ relic ด้วยเดี๋ยวเรามาลงอีกรอบนึงแล้วกันทุกคนครับ โอเคก็ชั้นนี้จะเป็นลูฟี่นะแล้วก็ในเรื่องของฉายาครับถ้าเรามาถึง225เราจะได้ฉายาใหม่มาจะเป็นตัวนี้ดีกว่าหรือเปล่า อู้บวกมา48ครับนี่ดีกว่าครับทุกคนตัวนี้46ครับตัวนี้บวก48ของดีครับทุกคนโอเคพี่ขออนุญาตติดตั้งฉายานี้ไปเลยแล้วกัน อันนี้ก็จะเป็นฉายาใหม่นะครับที่เราได้มาเนาะแล้วก็เหลือตัวละครเขากับเจ้าตัว relic เดี๋ยวพี่ขออนุญาตวนครับทุกคนนะครับทุกคนหลังจากที่เรายืนรอสักระยะหนึ่งตอนนี้ก็เกิดมาเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวพี่ไปวนเลยนะทุกคนครับสำหรับ225เนาะเมื่อกี้เราลงไปยังไม่ได้วนเลยนี่ตอนนี้พี่ก็เปิดมาแล้วครับ225เป็นที่เรียบร้อยขออนุญาตลงไปวนเลยจะเอาเงานะครับตัวแรกเนี่ยจะเป็นเงาเนาะแล้วก็อย่างที่2เนี่ยจะเป็น relic นะครับพี่จะมาดูว่ามัน meta หรือเปล่าถ้าไม่ meta พี่จะปล่อยนะครับสำหรับชั้น225เนาะเพราะว่าตอนนี้ในเกมเรายังมีอีเวนต์ฮาโลวีนอยู่นะที่เป็นของ meta เยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเงาแล้วก็ relic อาจจะต้องเสียเวลาไปหาตรงนั้นดีกว่าเนาะ อันนี้ขอเข้ามาดูก่อนทุกคนว่ามันสามารถใช้ได้หรือเปล่านะครับอย่างแรกเลยพี่จะเริ่มที่เงาก่อนครับผมเงาเอาเงาก่อนเลยครับ ขอแค่สกัดติดพอนะสำหรับเจ้าตัวลูฟี่นะครับผม มาดูกันว่า damage ที่เขาทำได้เนี่ยเท่าไหร่นะต้องมาดูที่ damage นะครับ โอ้รอบนี้สกัดไม่ติดครับถ้าสกัดไม่ติดเนี่ยพี่ขอผ่านเลยโอ้ได้ relic มาด้วยทุกคนอันนี้ถือว่าโชคดีนะ มาครับทุกคนหลังจากที่พี่ลงไปสักระยะหนึ่งตอนนี้พี่ได้มาแล้วนะสำหรับเจ้าตัวเงานะครับนี่เลย เป็นเงาลูฟี่เนาะเดี๋ยวเรามาดู damage กันทุกคนครับว่าเจ้าตัว R บวกของเขาเนี่ยจะทำ damage อยู่ที่เท่าไหร่เนาะพี่ขออนุญาตเข้ามาที่ Index ครับสำหรับเจ้าตัวลูฟี่นะครับ damage ที่เขาทำได้เนาะอยู่ที่400นะครับ401เนาะ.61 TVD เอ้ย TVG นะทุกคนแล้วก็ Ultimate เนี่ยอยู่ที่ 4.13 QAVG นะเฮ้ยแรงอยู่อะนี่ 401.61 TVG เหรอเดี๋ยวเราต้องเอามาเปรียบเทียบกับเจ้าตัวบอสของเจ้าตัวนี้ครับอู้ลูฟี่ดีกว่านะนี่ทำไปเล่นไปน่าจะต้องได้หาลูฟี่มั้งครับ แล้วก็อันนี้แค่เป็น damage พื้นฐานนะทุกคนเพราะว่าในเกมเนี้ยพี่ต้องบอกก่อนนะครับว่าเราไม่สามารถวัด damage พื้นฐานของตัวละครตัวนั้นๆได้นะเพราะว่าพี่ลองวัดมาหลายตัวแล้วพอมาทำ rank ตันจริงๆอ่ะบางตัวก็สู้ไม่ได้นะอันนี้พี่ต้องบอกก่อนนะครับถามว่าสู้ไม่ได้ยังไงถ้าสมมุติใช่ไหมอ่ะอย่างพี่ไปฟาร์มลูฟี่อ่ะพี่ต้องฟาร์มลูฟี่จนกว่าจะได้ rank R บวกมาทุกคนอ่ะจนกว่าจะได้แบบนี้มาแล้วทำตันนะครับ นี่เราถึงจะมาวัด damage ตรงนี้ได้ทุกคนว่า damage ของเขาเนี่ยสู้กันได้ไหมอะไรประมาณนี้แล้วนอกจากนั้นทุกคนครับยังมีอีกหนึ่งอย่างที่เราได้มาเมื่อกี้ก็คือเจ้าตัว relic นั่นเองอ่ะเดี๋ยวพี่ขออนุญาตเลื่อนหา relic ก่อนเมื่อกี้เราได้ relic มา1อันนะพี่เห็นแวบๆอยู่นะครับอ๋อนี่เป็นระดับ epic ครับทุกคน relic นี้โอ้เป็น relic ไม่ดีครับน่าจะไม่ติด meta นะแต่ถ้าจะเล่นสายดาบน่าจะได้นะเนี่ยเพราะว่าพี่เห็นจากเจ้าตัวเปอร์เซ็นต์ดาบแล้วค่อนข้างที่จะสูงนะครับโอเคครับทุกคนก็สำหรับการไต่หอคอยนะครับของเจ้าตัวปราสาท dungeon 300 ชั้นเนาะสำหรับ part นี้เนี่ยพี่ไต่ตั้งแต่ชั้น200 จนถึง225เนาะแล้วก็ part หน้าเดี๋ยวพี่จะมาทำ250 ให้ทุกคนไม่รู้ว่ามันจะเป็นตัวอะไรนะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้มีประมาณเท่านี้เลยถ้าชอบก็เหมือนเดิมครับฝากกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยแล้วเราไปเจอกันอีกทีในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปแล้วครับบ๊ายบาย